สวัสดีครับ วันนี้ก็มาส่งงานจูน 1.9 Blue Power ปี 2020 นะครับ คันนี้ก็มาทำการ remap สเต็ปใช้งานแหนบซิ่งนะครับ แล้วก็เปลี่ยนกระป๋อง wastegate ปุ่ม boost ไว้ที่ 23 24 ครับ ใช้งานทนๆ แล้วก็ ทำท้ายรางครับ รถก็มีท่อหน้าเพลา ทรงก็ ประมาณนี้เลยนะครับ รอ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจูนอะไรให้ไปบ้างนะครับ ก็ จูนคันเร่งให้กระชับเท้านะครับ เบิ้ลตัดลั่นๆนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ พวกอุปกรณ์ EGR ก็ถอดออกได้เลยนะครับ จูนปิดโค้ดให้ ครบๆนะครับ ก็เดี๋ยวมาดู ตอนลูกค้าขับขี่กันครับ ลูกค้าก็ไม่ได้ขับซิ่งครับ ลูกค้ายังไม่ชิน ไหนพี่ลองเหยียบคลัตช์เบิ้ลใส่เกียร์เหยียบคลัตช์เบิ้ลครับ ครับปลดให้ครบๆนะครับ ครับก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ซิ่งนะครับ ยังไม่ชินรถนะครับ ก็เดี๋ยวมาสอบถามความรู้สึก ของลูกค้ากันนะครับว่า แตกต่างจากของเดิมเยอะหรือเปล่าครับ จูนไปแล้วเป็นยังไงนะครับ เป็นไงบ้างครับพี่
ต่างเยอะเลยพี่ แป๊บเดียวถึง106 107แล้ว
ปกติของเดิมนี่
รอรอบนานเลยพี่
กว่าจะขึ้นนี่นานใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็ ถูกใจไหมครับกับ step นี้
ใจพี่ ได้เลย
ครับก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับ สนใจ remap กล่องหลักก็สอบถามติดต่อเข้ามาได้นะครับ เบอร์โทร 0815973254 นะครับ ช่างกิต รีแมพนะครับ